ว ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา จงโปรดโทษนั้น ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าขอกราบไหว้คุณพระบิดาและมารดา เลี้ยงลูกเป่ารังสาแต่ คลอดมาจึงเป็นคน แสนยากลำบากกายไม่คิดอยากลำบากตน ในใจให้กังวลอยู่ ด้วยลูกทุกเวลา ลูกรัก เงยหน้าขึ้นลูก กอดพ่อกอดแม่กอดปู่ย่าตายกอดคุณครูให้ท่านชื่นใจลูก กอดลูกกอดกอดเลยลูกกอดกอดให้อิ่มใจลูกกอดลูก กอดลูกกอด
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ ห่วงจริง
พ่อจ๋าแม่จ๋า
แม่ไม่ทิ้งไปเล
ให้พร ให้พรแก่ลูก
ย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน
พ่อจ๋าแม่จ๋า ให้พรลูก จับมือลูกมองหน้าลูก ให้พรวันนี้ให้โอกาสสอนลูกวันนี้จับมือลูกมองหน้าลูกลูกขยับเข้าไปหาอีกลูกขยับเข้าไป มีอะไรบอกลูกวันนี้บอกแม่วันนี้บอกพ่อบอกให้หมดลูกจ๋าสอนนะอย่าด่าลูกอีก ลูกที่ด่ากันทะเลาะกันก็เพราะพ่อแม่ด่ากัน การด่าไม่ดี สอนหรือยังจบหรือยังสอนอีกสอนอีก ยามกิน พระลูกน้องก็ต้องวาง วิมาน ยามน อนไม่เต็มตาพ่อ น้องก็ ต้องดู แม่นบ่แม่น หักบ่ลูก หักบ่หลานผู้นี้ หักบ่ หักเบิ่งหน้ามันไว้ จับมือมัน ลูบหัวให้มันให้พรมัน อีหล่าเอ้ยบักหลาเอ้ยเว้าไปตัวใหญ่แหละ เสียให้พระสอนบ่ ว่าเอาเองเด้อ เอาลูกจ๋าจากนี้ไปหยิบน้ำที่อยู่ในมือมาลูก อย่าดื่มนะลูกนะ หยิบน้ำอยู่ในมือมา ล้างเท้าให้คุณพ่อลูบมือลูบเท้าให้คุณปู่ย่าตายายยื่นเท้าออกมาให้ลูกได้ล้าง อาลูกจ๋า ราดน้ำลงเท้า
แบ่งให้นั้นก็ได้แบ่งให้หน่อยเอาไหม
ล้างเท้าลูกจ๋าล้างเท้า
เอาไหม เอาให้มัน
มาล้างเท้า
เสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล
แม่ลูกนะคะ
ขวัญแม่นอนเถิดแม่
เอามาล้างล้างแม่ล้าง
ลู กเอ๋ยแม่
ล้างล้างเท้า
เชิญพักผ่อน บุญครั้งก่อนแม่
ล้างเท้าล้างเท้า
เคยทำมา
ล้างเท้าลูกล้างเท้า
ขอ
ล้างให้เปียกให้ฉ่ำจับดูเท้าของพ่อ
ให้ บุญช่วยรักษา
วันนี้หรือกระด้าง จับดูลูก
วอนไหว้
จับดู
บูช
วันนี้วันอันธรรมะคุ้มครอง
เนี่ยเท้าของพ่อของแม่เรา มือพ่อของแม่เรา
เอาลูกชายล้างให้แม่ด้วย
จับดีๆ
ไหนเนี่ยเป็นเด็กดีนะห้ามงอแงเป็นผู้ชายห้ามขี้แย
ไทยเทพ
เด็กดีนะให้ลูกชายเรียนหนังสือเก่งๆลูกชายเรียนหนังสือเก่งๆ
ลูก
เทพเจ้าครอง
นะ ไอ้ธันวาเป็นเด็กดีไหมเอา
ดูเท้าของท่านดูดีๆดู เอาสาธ
เป็นอันเข้าค่ายธรรมะสามวันสองคืนขอขมากรรมพ่อแม่นะคะเด็กสุขภาพแข็งแรง
ุสา ล้างมือแม่
ยังกอด
ร่ำรวย ร่ำรวยตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีมีสติบารมีหลวงปู่คุ้มครองลูกหลานเด้
ลูกรัก บัดนี้
อ เก่งเก่งเฮงเฮงปังปั
เชิญนั่งที่ลูกจ๋า
ง
เชิญนั่งที่ลูกจ๋าเชิญนั่งที่
แม่ ไม่คิดไปไหน
นั่งที่นะลูกนะนั่งที่นะ
นอนเสียเอ่
ขอบคุณนะคะ
ยก่อนได้